ขอโทษแฟนๆที่ทำให้ผิดหวังนะครับ คนที่ไม่ได้เชียร์ผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ศึกใหญ่ไตรมาส สาม จัดหนักจัดเต็มทุกคู่ มันทุกคู่จริงๆครับ แต่คู่ไฮไลท์ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ก็ต้องเป็นคู่ของพี่ซุปเปอร์บอนที่สามารถปิดเกมไวพี่โจณัฐวุฒิไปได้เพียงแค่ สี่สิบ วินาทีแรกเท่านั้น กับศอกขวาโคตรเท่โคตรอันตราย คือจะบอกว่ามันพลิกล็อกก็ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันช็อกคนดูแน่นอน เพราะพี่โจแกเป็นขวัญใจประชาชน ต้องบอกว่ามุมนั้นตอนถ่ายทอดสดมันมองไม่ทันเลยนะครับ พอได้ดู replay เลยได้รู้ว่าช็อตนี้ ลูกพี่บอลแกจิ้มศอกขวาเข้าเต็มกรามพี่โจเลย บอกแล้วอย่ากดขำในวันที่ลูกพี่บอลเอาฮา ก็ยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยครับอันนี้เป็นเรื่องที่แอดมินไม่แน่ใจนะครับ เพราะยังไม่เห็นข่าวเลย ว่าผลออกมาเป็นแบบนี้พี่โจแกจะยังได้ขึ้นรายการชิงแชมป์กับตะวันฉายที่แอตแลนตาอยู่ไหมครับ ใครที่มีข้อมูลคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วในวันนี้แอดมินก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างในไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ รู้สึกแย่แทนโจจริงๆ ไฟท์ที่แล้วเขาน่าจะได้รับการ rematch กับตะวันฉายก่อนที่จะเกิดไฟท์นี้ ตอนนี้วันมีเหตุผลมากพอที่จะทำให้ไฟท์ที่แอตแลนตาเป็นการชิงแชมป์กันระหว่างตะวันฉายและซุปเปอร์บอนแทน แต่การโต้กลับอันน่าทึ่งของซุปเปอร์บอนมันสุดยอดจริงๆ ฉันคิดว่ามันเป็นแท็กติกทำให้โจล้มลงไป แต่พระเจ้าฉันเริ่มคิดได้ตอนที่เห็นเขาไม่ยอมลุกกลับขึ้นมา และฉันขออวยพรให้เขาโชคดีในการแข่งขันที่จะมาถึงนี้กับตะวันฉาย หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ต่อมาครับ ซุปเปอร์บอนพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก และดูเหมือนซุปเปอร์บอนจะได้ชกกับตะวันฉายแทนโจ มันน่าจะเป็นไฟท์ที่ดีนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในเกมระดับสูงขนาดนี้ คุณต้องพร้อมที่จะรับการโจมตีทุกอย่าง มองเห็นทุกอาวุธ และในไฟท์นี้ซุปเปอร์บอนทำได้ดีกว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ยินดีด้วยกับชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ แม้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าทำไมโจถึงยังได้ขึ้นรายการชิงแชมป์ ทั้งที่เขาอยู่ในอันดับที่สองของ ranking และมีซุปเปอร์บอนอยู่ในอันดับที่หนึ่ง อีกทั้งในทางเทคนิคแล้ว โจณัฐวุฒิแพ้ตะวันฉายไปแล้วถึงสองครั้ง ฉันไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปไหม หากพวกเขาได้สู้กันในครั้งที่สาม ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ มันจะเป็นการดีกว่า หากจะส่งซุปเปอร์บอนที่เคยแพ้ตะวันฉายเหมือนกันแต่แค่หนึ่งครั้งไปสู้ เพราะเขาควรมีโอกาสได้โชว์การแก้เกม คอมเมนต์ต่อมาครับ การออกอาวุธที่ยอดเยี่ยมโดยซุปเปอร์บอน โจออกหมัดแบบเดิม หนึ่งสอง หมัดโดยโน้มตัวไปข้างหน้าและทิ้งการป้องกันทั้งหมดประมาณ สี่ ครั้งติดต่อกันซุปเปอร์บอนศึกษานิสัยเช่นนี้อย่างชัดเจนและลงโทษเขาอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ซุปเปอร์บอนจะเป็นความท้าทายขึ้นมากอย่างแน่นอนศอกเหล่านั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับทุกคนที่เป็นฝ่ายรับมีใครสามารถทำแบบนี้ได้อีกบ้างแม้แต่โจณัฐวุฒิเขาแทบไม่เคยใช้ศอกเลยด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตัวร้ายชนะในครั้งนี้เขาเป็นคนอวดดีและหยิ่งมากในระหว่างการสัมภาษณ์ก่อนไฟท์แต่เขาสามารถทำในสิ่งที่พูดได้และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ ONE Championship น่าทึ่งมากไม่เพียงแต่สร้างความบันเทิงให้กับฝูงชนเท่านั้นโบนัสเช่นนี้ทำให้นักสู้หลายคนจากทั่วโลกทำงานหนักมากเพื่อเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของคุณยินดีด้วยกับโบนัสก้อนโตซุปเปอร์บอน คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปในไฟท์ที่โจณัฐวุฒิจะได้สู้กับตะวันฉายเพื่อชิงแชมป์โลกมวยไทยเชื่อฉันเถอะอีกไม่นานคุณจะได้เห็นการประกาศคู่เอกคู่ใหม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ การแข่งขันหลักของมวยไทยทุกวันนี้จบลงอย่างรวดเร็วมากในหลายๆคู่เมื่อนักมวยไทยในระดับแนวหน้าชกกันการน็อกเอาท์สามารถเกิดได้ทุกวินาทีการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ฉันคิดถึงศอกของซุปเปอร์เล็กเช่นกันท่าทางคล้ายกันและชื่อของเขาก็มีคำว่าซุปเปอร์เหมือนกันอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ตะวันฉายดูร่าเริงไม่รู้ทำไมฉันคิดว่าเขาดูดีใจทั้งยิ้มทั้งพยักหน้าเมื่อรู้ว่าเขาจะได้เจอกับซุปเปอร์บอนแทนที่จะเจอกับโจณัฐวุฒิ คอมเมนต์ต่อมาครับ มีใครคิดว่าการน็อกเอาท์ครั้งนี้น่าสงสัยบ้างไหมช็อต slow motion ดูเหมือนข้อศอกแทบจะไม่ถูกใบหน้าของโจและศีรษะของโจก็แทบจะไม่ขยับก่อนที่เขาจะล้มลง คอมเมนต์ต่อมาครับ ตะวันฉาย วี เอส โจ ยังเป็นกำหนดการในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ไม่รู้จริงๆว่าจะจัดได้ยังไงเพราะแผลแตกของโจน่าจะยังไม่หายเขาต้องการใช้เวลาพักฟื้นไม่แน่ใจว่า ห้า สัปดาห์จะมากพอหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาครับ โจไม่ใช่นักสู้ชั้นยอด ให้ไปสู้กับตะวันฉายก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิม เขาแพ้ตะวันฉายไปแล้วถึงสองครั้ง ซุปเปอร์บอนเจอกับชิงกิตน่าจะเป็นคู่ที่เข้าท่าที่สุด แต่ก็อย่างที่เรารู้กัน สุดท้ายกลายเป็นซุปเปอร์บอนเจอกับตะวันฉายอีกครั้ง มันน่าจะดีเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตะวันฉายชนะซุปเปอร์บอนแบบใสสะอาด โจแพ้ตะวันฉายแบบค้านสายตา ส่วนซุปเปอร์บอนสามารถเอาชนะโจได้อย่างง่ายดาย Big Three ของรุ่นนี้ช่างสนุกจริงๆ แค่จัดพวกเขาชกกันเองไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ที่แอดมินได้มาในวันนี้ ก็ยินดีกับลูกพี่บอลอีกครั้งนะครับ ชนะได้อย่างสวยงาม และยังคว้าโบนัสก้อนโตไปนอนกอดอย่างสบายใจ แล้วเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงกับไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้ พิมพ์บอกแอดมินหน่อยนะครับ ใครอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง แล้วใครคือคนที่ควรจะได้ไปชิงแชมป์ที่แอตแลนตาในความคิดของพี่ๆ บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ